สวัสดีครับ อือหือ รอเกม รอเกมอยู่ครับ มิสเตอร์คงเฟม น่ามาเจอกับมิสเตอร์เฟมครับ Three two one ไป เย้ เย้เย้ เย้ เย้ ไม่เคยได้หนึ่งร้อย โอ้ย ไม่เคยได้หนึ่งร้อย อาเมจิทอมแอน อาเมจิทอมเออ อะไรวะเนี่ย เริ่มมาก็รู้สึก เล็บซ้ายไร้ขวาเลยมา มา มา เฮือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ยอมเว้ยไม่ยอม เพื่อสู้ศักดิ์ศรีของคนไทย เราต้องสู้เพื่อชาติไทย เราต้องสู้คนไทย เพื่อเราต้องสู้คนไทย เราต้องสู้คนไทยไทยไทย เราต้องสู้คนไทย เรา เราต้องสู้คนไทย เรามันและจิตใจ เออ มาชาตินี้จะได้ไหมเนี่ยถีถูหวนก็ชูนะ ไอหมาพันบล็อก อุตส่าห์เกิดขึ้นมาใหม่แล้วนะหมาพันบล็อก บล็อก ขอแยกขอแยกร่างแต่ต้นเกมได้ไหมเนี่ย อ่ะ ยังไม่ได้ขยับตัวโดนเด็กแล้ว เออ นะครับ ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกา มา ยู เอส เอ ยู เอส เอ Thailand มันแดนมาร์คครับผม T Thailand Thailand ยู เอส เอ ไม่เอาละไม่เวทเลย T H A I L A N D แล้ว สาวน้อย สาวน้อยพี่เกียว Love in Thailand อีลีวีอีไงไงอ่ะเดี๋ยว Love in Thailand แดนหนาวทุกวัน เหี้ย Love in Thailand แดนหนาวทุกวัน โอ้โห Love in Thailand ครับ รัก in Thailand Love Thailand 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 ขอหน่อย Thailand อือเป็นคนไทยต้องสนับสนุนกันสิครับ อืม เริ่มใหญ่ขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เออเฮ้ยแต่ไม่ต้องการที่จะใหญ่ขนาดนั้นครับ เอ้ยเอ้ย Love in Thailand เออ พี่เป้งไวยพันเป้งครับ แบทค้างคาว เออไอไอขาวขาวขาวชิบหายแล้ว ชิบหายเนียมเงียมชิบหายเงียมเงียม เออโดน โดนถึงแล้ว เสียใจแป๊บหนึ่งร้อยแล้วเว้ย ล็อก เมียนมาอินโดนีเซีย อือคู่กัดคู่กัดใหญ่ อะไรวะ Love in Thailand แ